ชีวิตวัยเด็กของเดชเต็มไปด้วยความยากลำบาก เขาเกิดมาในครอบครัวยากจน พ่อแม่ต้องทำงานหนักเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว แต่พ่อของเดชผู้เปี่ยมไปด้วยความรัก มองเห็นว่าการศึกษาคือกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าสำหรับลูกชาย ด้วยข้อจำกัดทางการเงิน พ่อของเดชจึงตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากรัฐบาล ความพยายามของพ่อเดชแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทเพื่ออนาคตของลูกชาย มันเป็นเหมือนแสงสว่างแห่งความหวังในช่วงเวลาที่ยากลำบาก และแล้วรัฐบาลก็ตอบรับคำขอของพ่อเดช พวกเขาให้ทุนการศึกษาแก่เดช ซึ่งเป็นการเปิดประตูสู่การศึกษาให้กับเด็กชายตัวน้อย พ่อของเดชดีใจมาก เขารู้ว่านี่คือโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตของเดชไปตลอดกาล เขาปลูกฝังให้เดชเห็นถึงความสำคัญของการทำงานหนักและความมุ่งมั่น เขาเตือนลูกชายเสมอว่า การศึกษาคือของขวัญอันล้ำค่าที่เขาควรทะนุถนอม ชีวิตในโรงเรียนของเดชเต็มไปด้วยความท้าทาย เขาเรียนตามเพื่อนไม่ทันเดชเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ยากในด้านกีฬา เขาก็ไม่มีความสามารถทางร่างกายเท่าเพื่อนบ่อยครั้ง ที่เดชรู้สึกว่าตัวเองถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ทั้งในห้องเรียนและสนามเด็กเล่น ความยากลำบากของเดชไม่ได้มีแค่เรื่องเรียนและกีฬาเท่านั้น เขายังถูกเพื่อนเล่นรังแกอยู่เสมอ รูปร่างที่เล็กและนิสัยที่เงียบของเขาทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายของการกลั่นแกล้ง การถูกเพื่อนรังแก ส่งผลกระทบต่อความมั่นใจในตัวเองของเดช เขาแขมไทโดดเดี่ยวและดีและเดียวดาย แม้จะเผชิญกับความทุกข์ยากเดชไม่เคยบ่นให้พ่อแม่ฟังเลย เขาไม่อยากให้พ่อแม่ต้องกังวลกับปัญหาของเขา เพราะท่านทั้งสองทำงานหนักเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวอยู่แล้ว เดชเดก็แบกความเจ็บปวดไว้คนเดียว เขาสาบานกับตัวเองว่าจะเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ให้ได้ เขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะพิสูจน์ให้คนที่ไม่เชื่อในตัวเขาเห็นว่าเขาทำได้ ความมุ่งมั่นของเดชถูกขับเคลื่อนด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะพัฒนาตัวเอง เขาปฏิเสธที่จะยอมแพ้ต่อโชคชะตา เขารู้จักจุดอ่อนของตัวเอง และตั้งใจที่จะเปลี่ยนจุดอ่อนเหล่านั้น ให้กลายเป็นจุดแข็ง เขาตั้งเป้าหมายที่ท้าทายให้กับตัวเอง เขาไม่ได้เพียงแค่ต้องการไล่ตามเพื่อนให้ทัน แต่เขาต้องการที่จะเก่งกว่าเพื่อนแน่น เดชเริ่มต้นการพัฒนาตัวเองอย่างจริงจัง เขาฝึกฝนร่างกายอย่างหนัก ทุ่มเทเวลาให้กับการเรียนอย่างเต็มที่ เขาตั้งใจที่จะเรียนให้เก่งทุกวิชา เขาเชื่อในพลังของความเพียรพยายาม และรู้ว่าความสำเร็จต้องใช้เวลาและความอดทน ความพยายามของเดชไม่ได้สูญเปล่า เพื่อนเทนที่เคยสงสัยในตัวเขา เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง พวกเขาเห็นความมุ่งมั่นที่ไม่ย่อท้อของเขา และได้รับแรงบันดาลใจจากการเปลี่ยนแปลงของเขา การเดินทางของเดชเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงพลังของการทำงานหนักและความมุ่งมั่น ปิศรเอา เดชมีความกระหายใคร่รู้ที่ไม่สิ้นสุด เขาไม่จำกัดตัวเองอยู่แค่ในสาขาวิชาเดียว เขาศึกษาหาความรู้ในหลากหลายสาขาวิชา เพื่อเปิดโลกทัศน์ของตัวเองให้กว้างขึ้น เขาเชี่ยวชาญใน 15 วิชา ศึกษาอย่างลึกซึ้งในสาขาวิทยาศาสตร์ วรรณคดีประวัติศาสตร์ และอื่นๆ อีกมากมาย ความใฝ่รู้ของเขานำเขาไปสู่การลงทะเบียนเรียนใน 17 คณะ เขาไม่กลัวที่จะเรียนวิชาที่ยากนัก เขาเชี่ยวชาญในสาขาวิศวกรรมศาสตร์วิทยาการคอมพิวเตอร์และแพทยศาสตร์ ความทุ่มเทให้กับการศึกษาของเดชไม่มีที่สิ้นสุด เขาเชื่อว่าความรู้คือพลัง และเขามุ่งมั่นที่จะเพิ่มพูนความรู้ให้กับตัวเอง ความสำเร็จทางการศึกษาของเดชเป็นสิ่งที่น่าทึ่งอย่างยิ่ง เขาได้รับปริญญาเอกมากถึง 41 ใบภายในเวลาเพียง 30 ปี ความกระหายในความรู้ของเขาไม่มีวันดับ และความสามารถในการเรียนรู้และประยุกต์ใช้ความรู้ของเขานั้นน่าทึ่งมาก เขาเป็นเหมือนแสงสว่างแห่งความเป็นเลิศทางวิชาการ เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ อีกนับไม่ถ้วน